เมื่อฉันคิดจะมีลูกสักคนก็ตั้งใจจะให้เป็นคนมีคุณภาพที่ดีที่สุดคนหนึ่งฉันเริ่มหาความรู้ก็พบว่านมแม่เป็นสิ่งสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของคนคุณภาพฉันคุยกับครอบครัวว่าลูกฉันต้องได้กินนมแม่เมื่อเปิ้นเริ่มรู้ว่าเปิ้นตั้งครรภ์เปิ้นก็ได้ศึกษาหาข้อมูลว่าเปิ้นอยากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ตลอดระยะเวลา1-9เดือนมานี้เปิ้ลก็พยายามศึกษาหาข้อมูลว่าถ้าเปิ้ลตั้งครรภ์เปิ้ลจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และเปิ้ลก็ดีใจมากเพราะว่านมแม่มีประโยชน์มากมายมหาศาลเปิ้ลได้บอกกับสามีและคนในครอบครัวของเปิ้ลว่าถ้าเปิ้ลคลอดน้องออกมาเปิ้ลจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ดีที่สุดค่ะค่ะแล้วพอเปิ้ลคลอดออกมาแล้วน้องก็ทานนมแม่ตั้งแต่วันที่ลืมตาดูโลกวันแรกค่ะ ป้นก็ประสบความสําเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นอย่างมากตลอดระยะเวลาเลขเกิดถึงสองขวบสองค่ะเปิ้นประทับใจที่สุดค่ะที่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ดีที่สุดค่ะเมื่อเป้นคลอดออกมาแล้วพยาบาลเอาน้องมาตั้งที่หน้าอกป้นป้นรู้สึกประทับใจมากๆค่ะคือตื่นเต้น ได้อบกอดลูกค่ะแล้วก็พยาบาลก็พยายามเอาลูกเอาเข้าเต้า,ตาค่ะนมเปิ้นก็ออกดีมากค่ะค่ะหลังคลอดเปิ้นก็สงสัยว่าเปิ้นจะมีน้ํานมให้ลูกทานพอหรือเปล่าค่ะถึงเวลาพยาบาลช่วยนําลูกมาให้เข้าเต้าเปิ้นรู้สึกถึงนมหยดแรกที่เข้าปากลูกให้เขาได้กินกินเข้าไป สิ่งที่คุณพยาบาลสอนทำอย่างไรให้ปากลูกมาแนบเต้าเปิ้นเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณพยาบาลจากท่าทีคำพูดคำอธิบายทุกอย่างท,ทำให้เปิ้นมีความรู้มากมายในการดูแลลูกค่ะและแล้วน้ำนมแม่ก็ออกมาจริงๆค่ะพอบีบออกมาก็เห็นน้ำนมออกมาปุดๆต่อเนื่องมาสะย์จริงๆค่ะและพยาบาลได้คอยสอบถามถึงการให้นมลูกทุกเช้าและยินทำให้เปิ้นแน่ใจว่า เรามีน้ำนมเพียงพอจริงๆค่ะค่ะในขณะที่เตียงข้างๆนั่งบีบนมให้ลูกอยู่ในวันที่ลูกป่วยค่ะเปิ้นก็เป็นแรงบันดาลใจของเปิ้นที่จะสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าเตียงข้างๆเป็นแรงบันดาลใจให้เปิินที่สามารถจะเลี้ยงลูกนมแม่ให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าลูกอยู่ในอ้อมกอดของเปิ้นเองในขณะที่ลูกเราดูดจากเต้าแล้วทาไมเราถึงจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ได้เพราะเตียงข้างๆลูกป่วยสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้เลยฉะนั้นเปิ้นต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ดีที่สุดค่ะที่สําคัญเมื่อกลับถึงบ้านก็มีเจ้าหน้าที่อสมอมาเยี่ยมหลังคลอดที่บ้านด้วยค่ะ สามปีผ่านไปจากวันแรกที่เปิ้นคลอดลูกคนแรกและเต็มไปด้วยความสับสนกังวลว่าเปิ้นจะมีน้ำนมให้ลูกไหมถึงตอนนี้เปิ้ลมีลูกคนที่สองแล้วลูกคนแรกของเปิ้ลกินนมแม่อย่างเดียวหกเดือนค่ะและกินนมแม่คู่กับอาหารตามวัยต่อเนื่องมากกว่าสองขวบจนกระทั่งลูกคนที่สองของเปิ้ลอายุมากกว่าหนึ่งขวบแล้วค่ะก็ยังคงให้กินนมแม่เหมือนคุณพี่ลูกของเปิ้นน่ารักมากมีสุขภาพกายใจดีเลี้ยงง่ายไม่เคยเจ็บไข้ร้ายแรงเลยค่ะ เปิ้ลขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและทุกๆกำลังใจที่มีให้เปิ้ลเปิ้ลเชื่อว่านมแม่ดีที่สุดเพราะว่าแม่ของเปิ้ลก็สามารถเลี้ยงเปิ้ลด้วยนมแม่เหมือนกันเปิ้ลมีลูกเปิ้ลก็สามารถเลี้ยงลูกของเปิ้ลให้ได้ดีที่สุดด้วยนมแม่เพราะเปิ้ลเชื่อว่านมแม่ดีที่สุดสําหรับลูกค่ะ